นี่คือบรรยากาศ ตอนเลิกเรียนของเด็กอนุบาลนะครับเด็กชาย ปิยวัฒน์ภาคะนะครับหรือว่าน้องกิ่งแก๊บนะครับ เลิกแล้วครับก็ดีใจอย่างนี้ครับ วิ่ง ไปเร็วไปหน้าโรงเรียนเร็ว เร็วไปขึ้นรถเร็วขึ้นรถกลับบ้านแล้วเร็ว วิ่งไปแล้วครับวิ่งไปนู่นแล้วฮะ
ไอ้โบ๊ทหายหัวเลย ไม่รู้
ไกล
โอ้โหก็ยี่สิบว่าครบแล้วมึงเอาอีก หืมวิ่งเงินในอีสานแม่กูไม่ถามกูไป ไปเถอะ ไปเถอะ ไม่ต้องไปหรอกเอามาเลยเย้ แม่ บ้า
ดูความเยอะในการเอาขนมซื้อขนมครับเปลืองหรือเปล่าครับ เอาเยอะหรือเปล่าเท่าไหร่เลยครับ
สอง
แล้วตังค์ไปจ่ายลูกไหม แบงค์ยี่สิบแบงค์ยี่สิบ สีเขียว ใบเดียว เอาใบเดียว ใบเดียวพอนี่นี่ใบนี้เออไป เอาตังค์ทอนด้วย มา
ข้าวโพดสองอันครับป้า สิบบาท สองอันนี้
เจ็ด
แวะอีกร้านหนึ่งแล้วครับเอาจะเอาอีกอย่างหนึ่งฮะ มาดูซิว่าเขาจะเอาอะไร โอ้
ไอ้ใจบีดอ่ะ
นี่ซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอ เคยซื้อไปแล้ว
รีบก็ไม่เอารีบเอาตังค์ พรุ่งนี้ตลอดอ่ะ
พังแล้วเหรอ พังแล้วเอาอย่างอื่นไปไปเคยเล่นแล้วไป
มันจุ่มไม่ได้
เออเอาอย่างอื่นไปไป
คนละห้องมันเป็นกัน
อ่าขอวาง
เมื่อไหร่
ไม่โทรศัพท์นาย
ที่ป่า
เอาอีกใบหนึ่งไหม
พอดีไอ้ภาคสามเนี่ยมันมันมันไม่มีของสั่งแล้วอะไรยังไม่ได้มาเพราะเด็กต้องการภาคสามอยู่แต่มันไม่มีขายได้ภาค
แล้วมาดูซิว่าเขาจะซื้ออะไรอีก ซื้อเยอะไหมเอาเยอะไหม ดีนะที่วันนี้ เอ็น เค Donut ปกติจะอยู่ตรงนี้ ย้ายไปอยู่ตรงนู้นถ้าไม่อย่างนั้นเห็น ก็คงจะซื้อ อ้าวไปไหนละอ๋ออยู่นู้น ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามโมงเกือบสี่โมงครับบ่ายสามโมงเย็นเกือบสี่โมงเย็นแล้วฮะ ใช้เวลาในการมารับนี่ จะครึ่งชั่วโมงแล้วฮะ
อ่าคิดล่อ ห้า
ช่างเรา แก๊ป อยู่ไหนอืมเพื่อนกลับแล้ว เพื่อนกลับบ้านแล้ว
ไม่เหรอ
เอาอะไรอ่ะ บอกเขาดิ
อะไรลูกไม่ช่วย ว่าไง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เอาไม่ช่วยล่ะเอาไม่กลับอย่างเดียวล่ะ เอาไข่ด้วย เอาไข่เปล่า ขายไม่ได้ เดี๋ยวคนรอกินไม่ได้
เหมาตังไม่จ่าย หมดไปแล้วครับอีกยี่สิบ บอกว่าค้าใส่ถุงให้ด้วย
แต่ยาวะ
ใครเรียก
ลุงมีอะไรสี่บาท
สงสัยจะเป็นเพื่อนห้องเดียวกันนะครับ
อันเดียวเดียว
อืม
อันเดียวอ่ะ
เดียวเหรียญเดียว
ไปเร็ว กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วใช่ไหมเออกว่าจะได้กลับ <laughs>